คุณนะครับพี่น้องกุ้งครับพี่น้องโอ้โหนะ
ไหลหลีกุ้ง
เออหลายน้อยเนาะ
แม่นซ้ำนี่ล่ะเบิ่ง
คุณนะครับ โอ้เก็บบสนาดอกนี่เนาะ ผมเอาใส่ถังไว้แล้วไปเลี้ยงเงี้ยนปุ่นนะครับ
ว้าย ปลาน้อยเพิ่นนั่นแหละ
เออนะครับอ๋อยายไม่เอาปลาเล็กใช่ไหมนะฮะอ๋อปลาเล็กเนาะปลาน้อยครับปล่อยลงครับ
เอ้ยบ่เอาปลาน้อยเพิ่นปล่อย
มันใหญ่นะมันใหญ่นะครับปลาเล็กไม่เอานะเอาแต่กุ้งย่างเดียวยายมานะครับ อ่านี่ผลงานยายครับนี่ครับนี่ถังนี่ครับพี่น้องอ่ะเบิ่งกันนะนะครับ
โอ้ยเขาก็สอนสามบาทนึงเนาะ
นั่นละนี่นะครับ สอนสามเทือพี่น้องนี่ได้หลายแล้วดิเดี๋ยวเบิ่งต่อไปว่ายายจะหลายไปไหนหมดครับนี่สวิงซิ่งหนึ่งเดียวนะฮะในหนองหมดนี่ครับบ้านขย้อมพี่น้องนะครับ ครับได้ลงไปแล้วครับพี่น้องครับคุณครับ อ่า มาดูด้วยกันนะเบิ้งลีลาท่าทางครับพี่น้องนะฮะในการสอนสวิงเล่าครับพี่น้องนะครับ เออ นี่ นะครับโอ้ถ้าผิดอย่างเดียวมันสิปวดเอวแน่เนาะพี่น้องนะครับ <laughs> สอนวิ่งสิปวดเอวได้พี่น้องนะครับ แม่เราดูขึ้นมาครับ
โอ้ยถึก
โอ้โห เบิ้งพี่น้องครับถือใจว่า ซ้ำสิกินนี่สบายแล้วว่านะพี่น้องนะเพื่อนะครับ โอ้กุ้งฝอยเปรียบเลยพี่น้องนะฮะ ปลาหน่อยย่าออกเบิดครับเอาใส่ลงบ่อคือเก่านะครับนะครับ ปลาหน่อยบ่เอาให้มันใหญ่ครับพี่น้องนะครับ โอ้ คักคักคักพี่น้อง กุ้งนี่ก็หาไม่ยากหรอกของจักหาแล้วเนาะนะครับ โอ้คุณยายก็เก่งนะอายุหลายนะยายหรอ
หกสิบหก
หกสิบหกโอ้อายุงามตัวนี้พี่น้องนะหกสิบหกปีแล้วนะฮะ โอ้เก่งเก่งเก่งครับ
เก้าแปดหกสิบหยัง
โอ้จากผมก็ลืมอะไรแล้วล่ะ <laughs> ตีโลหกสิบหกก็ยายเนาะนะครับนะครับ โอ้
อันนี้มันก็หกสิบสี่เนาะ
ครับ นะครับเบิ่งน้ำได้ครับกุ้งฝอยเพียบเลยครับ เอาไปก้อย
ถือกอยู่ถือกอยู่
อ่าคนนะครับ ครับวันนี้เป็นบรรยากาศอยู่หนองบ้านกระย่อมครับพี่น้องนะครับบ้านกระย่อมนะครับอำเภอว่าปีปทุมครับพี่น้องครับโอ้เด็กน้อยโอ้ยคักขนาดเลยครับ น้องๆปิดเทอมกับมาหาอยากหากินครับพี่น้องครับวันนี้กำลังลากอวนครับพี่น้องนะฮะ เอาเลยล่ะเอ้ยจะเอาเต็มที่เลยนะครับ <laughs> โอ้เก่งเก่งเก่งนะเด็กน้อยก็เก่งครับแถวนี้นะพี่น้องนะ เอาเบิ่งกับใจต่อครับเป็นไอ้น้อมมาเลยรอบนี้ ก็ยังสอนข้าวเดียวนะว่าไงขึ้นมาอีกแล้วทีนะ
ขึ้นแล้ว
โอ้ย
ขึ้นแล้ว
จวดจวดสามบาทนึงขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องนะครับ อืม อ่าคอยเก็บคอยนี่มันกันได้ดอกกุ้งนะครับ
นั่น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 
นั่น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 พี่น้องข้าวเดียวนี่นี่นะฮะ เอาเจ้าต่อเย้ เสียนแหกับปลานิ่นกับมีครับตัวใหญ่เลยครับวันนี้ครับขึ้นมาใส่โล่สองโล่กับมีครับพี่น้องนะครับ พอดียางมาเห็นคุณยายนะ คุณยายกำลังสอนสวิงอยู่ครับนะครับ อ่านะครับ บรรยากาศแบบนี้บ่ค่อยมีให้เห็นได้พี่น้องนะครับ นะครับบรรยากาศการ หาอยากหากินนะครับ ตามวิถีชีวิตพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องนะครับทางอีสานเฮานะครับ หากินง่ายๆนะครับพี่น้องไม่ยากดอกนะครับอุปกรณ์กับสวิงอันเดียวก็ได้กินแล้วพี่น้องนะครับสวิงหากินนะ สวิงอันเดียวก็ได้กินแล้วนะฮะครับ กุ้งไปก้อย อ่าวาดลงจานน้ำหุ้งเนี่ยโอ้อ่อนซ้อนเลยครับพี่น้องแซ่บหลายนะนะครับ เอา ง่ายมองแล้วครับง่ายมองแล้วนะครับ เอาแบบได้กันนะพี่น้องนะครับ ตอนนี้ง่ายทำเล่แล้วครับ ไปเบิ้งไปเบิ้งนะ มาดูลีลาการสวิงนะครับสอนสวิงนะครับสอน สอนกุ้งนะฮะของย่ายนะครับ ว่านะมาหัวกระจัดการเลยครับพี่น้องนะครับ ว้า คล่องแคล่วขนาดครับพี่น้องคนว่า โอ้ย อ่า อ่าครับ มาดูครับรอบนี้นะครับเป็นยังไงนะฮะ โอ้โห
หลายค่ะ
อากลากเลยย่ายรอบนี้ นะครับ
ยายสอนโดนดิน
อืม
ยายสอนโดนเติบอยู่
สอนแต่รอบพอถึงนาทีเนาะอันว่า
แมน
ปั๊บปั๊บบาดเดียวพี่น้องซ้ายไปซ้ายมานะครับ อันนี้ไม่ยังไม่ใช่ไม่ยังนี่
แมงสีเสียด
แมงสีเสียดพี่น้องใช่ละ วันนี้นี่ครับ แมงสีเสียดพนักงานว่านะครับผมก็เริ่มวัดเลยจะยังเป็นยังพี่น้องนะ
แมงสีเสียดเลย
คนนะครับ
อยู่ใส
ทางไหนครับทางไหน ทางปุ่นตี โอ้เดี๋ยวค่อยไปย่ายนะฮะไปอ้อมน้องกันแล้วนะครับ อ่า ปลาเล็กคุณยายไม่เอานะครับย้ำนะปลาเล็กปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับปลาหน่อยยายเบาเลยนะครับ ปล่อยยังไงนะครับเอาแตะกุ้งย่างเดียวนะพี่น้องนะนะครับ น้องอ่านเราสอนประมาณจะบ่ถึงครึ่งนาทีดอกสามสิบนาทีไอ้สามสิบวินาทีนะเมื่อกี้นะใส่ไปใส่มาข้าวเดียวก็ขึ้นไม่หน่อยพี่น้องนะครับ อ้าวไปแล้วครับเปลี่ยนหมองแล้วครับ นี่ครับผู้ใดก็ว่ามันหลายพี่น้องกุ้งนะครับนะครับ อืม ปลาขาวคือบ่ออก มานะครับคุณแม่ก็สายไปสายมาบ่โดนครับ ผมว่าจะบ่เกินสิบห้าวินาทีเราขึ้นเลยครับสิบห้าวินาทียี่สิบวินาทีขึ้นเลยนะ อ่ะ รอบนี้เป็นยังไงนะฮะโอ้โหโหโห โอ้บักหอยหน่อยคือหลายแต่ใช่ <laughs> เออเดี๋ยวปลาขาวหน่อยครับเปี้ยนหน่อยก็มีนะครับ
ได้หอดปลาขาว
โอ้กุ้งหลายกุ้งหลายเนาะ ขึ้นมาแต่ละรอบก็ได้หลายเตือพี่น้องนะครับเนาะ คักยุคักยุนะครับอ่ะ มันหมาได้เด้อนะครับ อ่านะครับโอ้
ได้กินอยู่ได้กินอยู่
แต่กินแท้ละทำแต่กินได้เนาะนะครับ
แม่น
<laughs> ซ้ำจะกินหาว่ายากแล้วว่ะนะครับ สบายสบายเลย ยายจะบ้านนี่ป่ะครับ
บ่อยู่บ้านโคกแปะ
ทางไหนนะบ้านของเบีย
เนี่ยเนี่ยตำบลอันโคกสีทองหลางนี่
โอ้ครับผมว่าปีกันนี่เนาะนะครับ
ว่าปีคือกัน
นะครับโอ้
แต่ว่าอีพ่อเกิดอยู่นี่
ครับ
ซุ้มมีเงี้ยสวงอ่ะ
ครับ นี่แหละครับคุณยายครับหกสิบหกปีนะฮะอายุนะครับนะครับ คุณยายสวิงซิงครับน้องครับ เมื่อน้องวันนี้มีเราผู้เดียวครับสวิงครับนะครับนะครับ
เพิ่นว่าวิ่งบ่ให้ลงเพิ่นนะว่าสอนกุ้งไปพ้นในซื้อดอกกันเนาะ
สอนกุ้งไฮโลดน้องพี่น้องน้องนะครับ
มีอยู่มีอยู่ถืออยู่